เบิ่งน้องคำผางสิสอนผมซักผ้าอยู่ริมแม่น้ำเซบั้งไฟนะครับพี่น้อง
เฮาก็เอาขู่ตั้งไว้แบบนี้เนาะ
ไหนเอา เอาสิบ่ละ
แม่น
มา
แล้วเราก็ขยับมานี้เฮายังมันตก นี่เด้วันจึงขู่
อืม มันสีอะไรมันบ่
แม่น
มา <laughs> อ่ะ
แม่น
เป็นไงล่ะ
แล้วกะหนาวอยู่กะหนาวเนาะบ่แม่นว่าบ่หนาวนะแต่ว่าเราอาบตอนนี้ก็แล้วเมื่อเฮือนก็สิได้อาบอีกนะ
ที่คิดว่าสิอาบ ไวปานนี้จะเร็วขนาดนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่าน ตอนแรกมื้อนี้น้องผางก็ออกมาซักผ้ากับไอ้มาร์ท แต่บ่ฮู้ว่าน้องผางสิซักได้บ่ยันให้ไอ้มาร์ทซัก <laughs> ไอ้มาร์ทอยู่ข้างหลัง
สวัสดีครับ วันนี้มาซักผ้าอยู่ริมน้ำเซบั้งไฟนะครับพี่น้อง
แม่น
เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน
แม่น
เป็นจังใดก็ฮะ
เอ้า นางอันนี้ถุงมือไผ เขาเจ้าลืมแม่นบ่
น่าจะถือกล้องให้น้องพางเตรียมมีหยังมาเนี่ยเฮ้อมื้อเนี่ย เตรียม เครื่องเสียผ้านะครับ
เดี๋ยวค่ะ
สิซักอยู่หม้องจั่งใดล่ะพาง
เฮาก็เอาผูลงไปซักหันแล้วเฮากัน ซักในน้ำมันเด้ซักช่วยกัน
โอเคโอเคได้ เอาโทรศัพท์ไปก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวยันโทรศัพท์เสีย ซักซอยกัน
อันนี้เอามาซักบ่ผ่าน
ฮะ
เอามาซักบ่ผ่าน เอามาซักวะเลย
บ่ซักก็ได้
มาซัก
อ่ะ โอ้น้ำก็เย็นครับ
เย็นแห้งบ่
เย็นแล้วเนาะ พี่น้อง สุดยอดเลย ฟังผลมันก็ ผลมันนะครับผลมันขาย เดี๋ยวรอทางผัง ซักผ้า เบิ่งน้องคำผางสิ สอนผมซักผ้าอยู่ริมแม่น้ำเซบั้งไฟนะครับพี่น้อง
เฮาก็เอาขู่ตั้งไว้แบบนี้เนาะ
ไหนเอา เอาสิบ่ละ
แม่น
มา
แล้วเราก็ขยับมานี้เฮายังมันตก นี่เด้วันจึงขู่
อืม มันสีอะไรมันบ่
แม่น
มา <laughs> อ่ะ เอาสีเลยนะครับพี่น้อง เอาสีบ่ละ
อ๋อสิแหละ
เห็นมันเป็นฟองสิบ่
แม่น
มันเป็นฟอง
สิ
อืม
เอาลงเลย จังซี่แหละ ลง
อืมซักจั่งซี้เนาะ
หนาว
ฮะ
หนาวเพราะว่ามันลมแน่ว่ามันลมมันกับมันหนาวแห้งดอก นี่มันลม
บอกแล้วว่าอย่าเก่ง
ถ้าบ่ซักมันมีแต่ซักอยู่บ้านแหละ ไก่น้ำขึ้นนะไอ้
อืม
มันเรียกเปิดเพิ่นมาเก็บค่าไฟมันกับแพงได้ไอ้
อืมอืมอืม
อีกอย่างก็ยันน้ำเบิดมันบ่พอใช้เด้
แม่นแม่น
เพราะว่าถ้าซักเครื่องนี่เราต้องล้างให้มันร่อนนะไอ้
อืม เราซักซอยน้องผางนะครับพี่น้อง มา ไปซักไป อ๋อคือเย็นนะครับพี่น้อง
เย็นแห้งวะ
ขึ้นขึ้นนี่บ่
บ่พาดแบบก่อนไปแล้วเขาค่อยจุ่มใส่ เก็บถูไว้ก่อนน้องเก็บ
ล่างบ่ ล่างเราพลาดมันบ่
อาบน้ำได้บ่ครับมัน เออ ตอนแรกๆมีมันขวบเนาะตอนแรกมีไปอาบน้ำมากัน เข้ามา เออเฮาก็ไปล้างนี่แหละแช่แบบให้มันสมัดน้ำนะ
ฮะ
ไล่ไปแบบนั้นแหละเออเอาได้มัน แล้วพอเราสักเลยมันง่าย
อืม
อะไรแต่ก็ห้องเจ็บน้ำเขาจะออกมาตอนเว้นจ้ะ
ตอนเที่ยงตอนบ่ายเนาะ
ในน้องซักผ้าเลย
ว่าไงนะ อ้ายยังยากขนาดนั้น ว่า น้องพางก็อยู่ทั้งหุ่นนะครับพี่น้อง เครื่องนี้ทั้งหุ่น แช่ไปก่อนบ่พาง ทั้งกี่มันเย็นนะครับพี่น้อง โดย ฮ่าฮ่า เย็นแห้ง สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ซักผ้าบ่รู้ว่าน้องพางสิอาบได้บ่เด้อ ต้องไปติดตามเบิ่งพี่น้อง ผมซักนี่ผมมือผมแข็งแล้วน้ำมันเย็นครับ เย็นครับนี่เด้อ น้ำเย็นครับ เย็น ได้พาง เย็นบ่ล่ะ ไม่ต้องพูดถึง เย็น
บ่อาบดอก
ฮะ ว่าอาบ ตัดสินใจแล้ว อาบซื้อบ้านนั่นบ่ โอ้ยตัวกันแล้วนี่ ถึงต้องพังต้มแล้วผมพี่น้อง ถึกสาวลาวต้มแล้วว่าสิอาบต้มรอบสองอ้ายสิเอา
เอ้ยรถหมูอยู่นี่เด้อ เอาเข้ามาผูกเข้า
คำพังว่าอาบดอก
ว่า
บ่ ตัดสินใจแล้ว เอาปลาเครื่องไว้นี่ได้อยู่บ่ เป็นหยังดอกติเนาะ
จับผูกให้น้องไหม
เดี๋ยว
น้องยังซักผ้า
สาลี หนาวอย่างแรง
เอาผูกมานี่
ของลูกต้องซักสะอาดเป็นพิเศษนะครับพี่น้องลูกคือดวงใจ <laughs> ของผัวบ่สะอาดบ่เป็นหยังแต่ของลูกนี่ห้ามบ่
เอา
แต่มื้อนี้มันเย็นอยู่เนาะ
อันนี้มันก็บ่เย็นปานใด
เออหม้องนี้มันบ่เย็นปานใด นี่ครับชาวบ้านมันก็ สัญจรไปมาจั่งซี้ล่ะพี่น้องแฮ่งยามมื้อแลงแฮ่ง คับคั่งนะครับการสัญจรเนี่ย มื้อนี้เป็นมื้อตลาดพร้อมตลาดยมราช เอาไป อันนี้เด้ออ๋อใส่นั่นบ่ เอาใส่ตะกร้าเอาใส่ตะกร้าต่างหากนะครับพี่น้อง โดย ไปใช้อ้าย
โอ้ยไปยามพัก
เออไอ้มันเป็นไงไอ้มัน อยู่บ้านบ่
เออ
โอ้หนาวดิ หนาวดิหนาวดิ เห็นเจ้าดูอยู่ในช่องไอ้มัน
เห็นดูอยู่บ่
เห็นดูแล้วเนาะเจ้าเป็นพระเอกช่องเล่าคัก <laughs> ไปหาอยู่หากินนะครับ ทักทาย ตามภาษาคนรู้จัก เดี๋ยวผมจะขนเครื่องใส่น้องพาง ก็จะไปในบ้านเราสิไปหาเบิ่งแนวกินเนาะ ว่าสิมีหยังกินแหน่ครับพี่น้อง เย็นเด้ เสื้อ เอาซาลามัน โอ้มันมาขาย โอ้ขายมันตัวนี้ เอาละ สาลาได้ยักเปา โอ้ว่าไรยังไงเตรียมรถเศร้าเปาวะ
สบาย
เศร้าไป อู้พี่น้องเนี่ย มันเพื่อนน้องคำผางนะหมู่น้องคำผางเศร้าไปวันนี้เพิ่นว่า เอาไปใช้นั่นแหละ เศร้าไปก็เป็นเงินมาหน่อยนะครับพี่น้อง 4,000หรอไหม หมู่น้องคำผางนะครับ เปลี่ยนใจแล้วบ่ละ อาบ ไป ไปเพิ่งน้องผางอาบน้ำ อยู่ริมเซบั้งไฟครั้งแรกครับพี่น้อง แท้วะ แท้วะ <laughs> เย็นมาอู้อุ่นเนาะผางเนาะ
มันก็บ่ได้หนาวนะ
หนาวบ่ อาบได้จักนาทีเนาะ ได้สอบยังเนาะ สอบปูนบ่
บ่ใช่
โอ้ใช่ใช่โอ้
เอามันมือตั้งเสา
โอ้มันติตั้งเสานะครับ
เมื่อเล็กน้อย
ใช่เอาไปตั้งเสานะครับ ใช่กับใช่ฟรีใช่ธรรมชาติ เดี๋ยวไปสัมผัสหนาววะล่ะ
บ่
เออมันหนาวก็อาบต่อไป <laughs> อาจจะไปอาบอยู่บ้านเออแต่มันก็บ่หนาวเท่าที่นั่นอีหลีเนาะ
อาบแล้วก็แล้วนี่อาบแล้วก็แล้วนี่
น้ำมึง ไอ้บ่ได้เอาชุดมา
อาบกับเมื่อเพื่อนกันยังหดอาบอีก
บ่ อาบอยู่บ้าน ลมพัดวีวี
เสร็จแล้ว
ถ้าต้องไปอาบอยู่ เขาต้องอาบอยู่เว้น
แม่น
เป็นยังไงล่ะ
แล้วกะหนาวอยู่กะหนาวเนาะบ่แม่นว่าบ่หนาวนะแต่ว่าอาบตอนนี้ก็แล้วเมื่อเพื่อนก็สิได้อาบอีกนะ
ที่คิดว่าที่อาบ ไวกว่านี้เก็บเร็วขนาดนี้
ไปเส้นทางมันก็ยากนั่นนี่ล่ะจะได้หยังก็ดี
แม่นแม่นแม่นครับ
ตกว่า
แต่ดีมันเป็นของฟรีเนาะคือไทยได้ซื้อเด้
ออกแต่แห้ง
ออกแต่แห้งของฟรี
แต่ของฟรี
พี่เดี๋ยวให้ ต้องพังเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะไป เก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งเนี่ยมันเปลี่ยนเครื่องกัน เบิ่งวิธีการเอามันขามนะครับ เหมือนกัน ไทยก็ได้ 4,000 กว่าบาท
ตอนนี้น้องผางก็เดินทางมาฮอดเฮือนแล้ว อยู่เซบั้งไฟ อันแบตอ้ายมาดเบิดก็เลยบ่ได้ถ่ายต่อ มาหาลูกแล้ว คิดฮอด แม่ น้องซันวาก็อยู่นำสาวคำนาง <laughs> มาฮอดบ้านแล้ว อ้าว อะไรลูก ว่าอะไร ว่าอะไรลูก ว่าใน FC สิลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อย อ้าย มื้อนี้เฮาบ่ลงหนบธาตุติอ้าย มื้อนี้วันศีลใหญ่เด้ เดี๋ยวอ้ายอาบน้ำแล้วค่อยลงเนาะ บาลูกไว้นะอีแม่ อีแม่ก็เอาหลานอยู่บ้าน เอาน้องซันวา น้องผางกับอ้ายมาดออกไปซักผ้าอยู่เซบั้งไฟ หลานอยู่นำสาวติลูก อยู่นำสาวนางติลูก เฮ้ยลูก อีแม่ย่านอีหล่าไห้ อีแม่นะ
ว่ะ
อยากก็บ่ไห้นะลูกเนาะ
ว่ะ
เพิ่นอยู่นำสาวเพิ่น แม่ลูก เบิ่งกล้องคักเลยลูก ฮะ
ออกมาโอเคยังบ่อาบเนาะ
อ้ายเราบ่อาบแล้วว่าย่านหนาวซั่น
แม่นล่ะ อาบแล้วพอตากลมแม่นล่ะลูกเอ้ย นี่แค่ได้
ลมบ่ไหว
อันนี้แค่ได้อาบแล้วยังขึ้นมา
อาบน้ำก่อน
ลงอาบแล้ว จักยัง
เอาตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวเอาผ้าสีชมพูตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวน้องเอาให้ เพราะว่าผ้าตัวนี้น้องเสร็จตกแล้ว
เอิงเอิงเอิง
อ่ะ
พ่อเราสายรัดไปเลยเนาะ
สายรัด จักเราเอาไว้ใส่บุ
เนาะ
ใส่คันเอวนะ เอาแนวทางมาอยู่
แม่โทรมาแต่ไทยนะครับ
ว่าเพเรา เออว่ะ เออว่ะเพเรา
คุยกับหลานเพิ่นอยู่ เพราะว่าจะกลับวันไหนวะท่าน สวา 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 หนูคิดถึง FC ไหมลูก
สวา
สวาคิดถึง FC ไหม
คิดถึง FC ไหมคะ
คิดถึง FC ไหมนี่ น้องสวาสวัสดีค่ะสิ
สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดี
กล้องเนี่ย
บ่เห็น
บ่เห็นกล้อง
เห็นไฟเด้
แล้วจักเมื่อยแล้วนะ ดิ้น เต้นอยู่พวดๆ อยู่ละน้ำพะเทาเพิ่น ไม่เมื่อยแล้วนะเต้นนะ มึงรู้เฒ่าว่าวน้ำมาลูก ว่าวน้ำเฒ่าแด้
ก็ว่าก็ดีใจ
เอียดอยู่ไอ้น้องไอ้เอ้ย
เออ
โอ้ แต่ได้โทรเสียน้องบ่ได้แล้วก็จน
อยู่บ้านนะ อยู่บ้านอู้จนได้ปิวเนาะ
อู้จนปิว
อันนี้เชอนอน อยากนอนรับอะไรแล้วรับเฉย เนี่ยโอ้โหโอ้โห
ได้ปลาติดเบ็ดค่ะ
ไอ้เอ้ยน่ะก็ได้
ปลาติดเบ็ดแล้วค่ะ
เกิดกระโดดเต้หลายเอ้ย
ปลาติดเบ็ดค่ะ
คิดถึง
มามามา
คิดถึงน้องแห้งนะบ่ละคิดถึงแห้งน้องแห้งนะบ่ เออ
มาหาหนูได้ไหม
เด้อหาละลูกเอ้ยแล้วจะไปได้จะกลับไปนำเด้อ
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวยายเฒ่าก็จะกลับไปด้วย
ให้พ่อด้าขุดมันก่อนแป๊บนึง
เออยังบ่โดนดอกรวยจะน้อยจะกลับเด้อลูกเด้อจะน้อยจะกลับหาอีหล่าเด้อลูกเด้อ
นี่แม่นั่นทำปลาสิบเบ็ด
ปลาติดเบ็ดอีกแล้ว
ทำปลาสิบเบ็ดอีกแล้ว
ปลาติดเบ็ดอีกแล้วค่ะ
ทำผักลูก
เนี่ย
เออเป็นหยังวะ
เนี่ย อ้าวก็แบ่งนั่นแหละยังลายอยู่ ป้าต้นบนเป่าเรืองนะวันนั้นข้างเป่าเข้าวันนี้
มันไม่ได้ทำ
เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง เอาเข้านะครับใกล้ขึ้นไปพี่น้อง
ค่ะให้เข้าเด้อลูกเด้อ
หมดเข้าห้อง โอ้กำลังสิขึ้น ควรอยู่ เพราะว่าก็คิดฮอดน้องแห้งแล้วอีกบ่โดนนะครับเฮาสิกลับ เดี๋ยวสิมี
สักสองสามมื้อจะกลับเด้อลูกเด้อ
จักมีที่
ก่อนเด้อลูกเด้อ
อีหยังเฮาก็ถ้าเบิ่งนะครับ
เอาเด้อลูกเด้ออดด้วยเอาเด้อจะน้อยน้องกลับนำดอกรวย
ขายมันแม่เฒ่าก่อนค่อยกลับ อีกรอบนะครับ เอาขายไปแล้วรอบหนึง
น้องก็เว้านำได้ดิ
อ่ะ
เด้เด้เด้น้องก็เว้านำได้ดิ
พี่
เด้ล่ะเว้านำแล้ว
เหงานำแล้ว
พี่นะ พี่มาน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 ี่
เปล่าอยู่ที่นี่ละเบ้อลูก ว้าอักอักอยู่
ดีใจ ดีใจแห้งนะครับน้อง
ดีใจได้ดอน
ใจเย็นกับน้องดีใจ เขาอยู่น้ำกันมาแต่น้อย
ได้บ่ลูกนี่
จำเสียง
พี่สวา
จำเสียงกันได้เด้อ
พี่สวาคิดถึง ก็บอกพี่สิ
ไอ้น้องนี่เอาอยู่นี่ละไอ้น้องนะก็ได้
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะนะลูก
ตบมือเนาะตบมือเอ้ยเบิ่งนะลูกแปะแปะนะลูก
ถ่ายเอาภรรยาชื่อเลขวะ
แมน โอ้ มาหยังมาหยังเนี่ย
มาซื้อตำแต่ว่ามีคนจ่ายให้ละ ไปจ่อยจ่ายให้
ว้ายคือดีแท้
มีคนใจดีจ่ายให้เนาะ
กินน้ำก่อน
ว่าสิซื้อเลขแหม่ว่าสิซื้อเลข
ฮะเอา
ตั้งไงลงนี่เนาะ
มีเลขหยังแน่มื้อเนี่ย
มีแต่13 13
ทางว่าสิซื้อเลขหยังมื้อเนี่ยเป็นมื้อเลขออกบ่มื้อเนี่ย
เมียน
เลขเล่านี่มันออกมื้อเลขเที่ยลุงหาง ฮะ
อาทิตย์หนึ่งสามเทื่อออก
อาทิตย์หนึงสามเที่ยวันหยัง
จันทร์พุธฮะจันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธกับศุกร์
ต้องถางมานี่ถือเลขเที่ยแล้ว
ศุกร์สองเทื่อแล้ว
ติดตามเลย
สองเทื่อแล้ว
ถึกสองเทื่อแล้ว
เลขสาม
โอ้แม่ค้านี่พี่น้องขายดี
เออจะสายตัวดำมันสิออก
ตำบ่หวัดบ่ไหวเลย
บอกมา บอกมา ชี้เลย ชี้เลย ตัวใด ตัวใดมันสิออก
เลขออก
บ่ว่างเลย
บ่ว่างเลยเนาะ
ขนมว่าจะ
เลขตัวใดสิออก
เออ พวกอ้าย
ก็อุ่นเนาะมึงนี่เนาะ
เต่า อ่ะ เดี๋ยวเต่ามันเคยออกแม่ต่อ
มันคำนั่งอยู่สิ
อันนี้สิ เลขนั่นล่ะนี่ เลขนี้เอาเลขแล้วมาแล้วกันซัดใส่มันละหาคำเอา
นี่เลขครับ นี่ว่าปัญหา
ปัญหาเลขที่ออก
เลขยังมัวนั่นเจ้าทันเลยนี่ กูจักกูยังไม่เอาไป
เออ เลขยังไง
กูสิเอาเลขยัง เอาเลขเอียงกับเลขอันปลาน้อย ปัญหามันมีติสะ
มีแล้ว หุบกบกับหุบไม้กระเบื้อ มันนี่ค่ะ ปัญหามันค่ะ สัตตะโลหากินตามแคมหนอง คันเห็นเจ้าเข้าหนองเลขหยัง เออ แม่นเลขหยังเขาว่าฮะ
บีบหำนะ คำมันบ่ออกเด้อ
เออ
บีบมาแล้ว เลขมา
โอ้โห
เลขหมาตัว
มันอยากถืกใจ เออ
นี่มันเรื่องที่ขายดีเป็นพิเศษ
เออ ได้ขายอยู่ได้
มือตัวเลขควายออกเป็นอย่างนี้แล้ว
ก็กินนะครับพี่น้อง ครกละ 2,000 30 กว่าบาท 35 บาท ได้หลายเลยอะ อยู่ไทย 50 40 50 เนาะ พอกินนะครับพี่น้อง อยู่ไทยแขก 30 40 เป็นขายให้ไทบ้านนะครับพี่น้อง บ่แพงเลย พอกินอยู่ พอกินอยู่ พอกินลองมึงเนาะ อันนี้ก็เป็น
เยอะอันนี้นี่หน่อยคนหนึ่ง
หม้อน้ำซุปเพิ่นนะครับ
มันดัง เอาลงเฟซนะ มันดังเด้อ มาบุญเดือน 3 แล้วมาสนับสนุนวันนี้นะ
โอ้โห ได้เลขควาย เอาแล้วไม่เอา มันออก ออกอะไร
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง บุญเดือน 3 มาสนับสนุน
หรือว่ามื้อนี้นะ
เออ บุญเดือน 3 เนาะ
ออกเลขหยังว่าดี
ใกล้แล้วบุญเดือน 3 บ้านเฮาเนาะ เดือนหน้า เดือนหน้าก็สิ
น้อยแล้วหมดเดือนนี้แล้วก็แม่น
แม่นบุญเดือน 3
เลขหมามันบอกตลอดบ่
เอิ้นอาจารย์คำผางสิได้เลขตัวใดมื้อนี้
อาจารย์คำผางนะ บ่ธรรมดา
ถืกเลขสองเที่ยแล้วแม่มานี่แม่
เป็นอาจารย์ก็บอก
เอิ้นอาจารย์เนี่ย เอิ้นอาจารย์
เลขเอียนนะ เงินมื้อยาคูให้นั่นแหละ มันถืกเลขเอียนเด้
เอานี่ เอา อ้ายสนับสนุน เอาเนี่ย
สนับสนุน
เอาเงินมาใส่
เอา
ไปเบิ่งเด้อ
สิไว้อ้ายมีเงินเลยซั่นบ่
มื้อยาคูให้ซั่นว่าหั่นน่ะ หักบ้าเลขได้นี่ก็ได้ นี่ดิ นี่เด้
ตีเป็นเลขเบิด
29 เลขเอียนเด้ ตีเป็นเลข
ลักกัน
มันมีเลย 29 69 เลขเอียนนะ
ถ้าแม่นเลขครบ ถ้าแม่นเลข
โอ้ ดอกเบี้ยนี่เลย
เอาเบิ่งเด้อ
นี่เด้ ยาคูให้ซั่นว่า
69
ซื้อหนูหาเลขสี่ตัวนะ
29 69
เลขเอียน ถ้าแม่นเลขสามตัวก็เก้า ถ้าแม่นเลข
929
ตัวนี้เล่าซื้อเลขนะครับพี่น้อง
กระเปียกนะ
69
25
เอาทอดทึบนะบ๊อบ
เออ หมดเลย
เดี๋ยวว่าเอากำไร
29 69
บ่ เอา 25 นั่นแหละ
อันนี้ของอ้ายนี่
จั่วจั่วจั่วเลย
อ้ายเอาบ่เลย ลูกชิ้นนี่เด้อ้าย
3,000
ใส่ถุงแล้ววะตุ้ย ไปทางนั้นละ ใส่ถุงเมือบ่
มีเท่าใดมาเฮ็ด
นั่นแหละ
เอา
ป่องสองนะ
นี่บักหลายเลยครับพี่น้องนะ พอกินเบิดปีผมมา
พอกินสองคนพอดีอิ่ม
สามก็อิ่มกันกินกับข้าว สามก็กิน อิ่ม มันกินกับข้าว
เอ๊ะนะ ฮะ สองสิ
สองครกเลยว่ะ
สองสี่ เราจับหลักข้างนี้
สองซับ 10 พัน
สองซับ 10 พันเนาะเฮ็ด
จักปองยังเป็นปองยังพี่น้องผม
จดให้กูเมื่อสักคำ
ฟังบ่เข้าใจดอกอีหยัง
24
อาจารย์เพิ่น
ถ้าได้อันสรุป
เก่งเลขอยู่ ลูกศิษย์ญาโจะมาอยู่นี่
กูเลยใส่ลังห้า
4 6 4 พอได้สรุปก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ป่องละพันรวด
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่อยากของมึงตินะ หามันก็ใจเคลียร์ของมึงแล้วก็
บ่ว่าขนาดกูนี่ละครกนี่กูก็เอาละครกลุงนี่ละครกข้างหน้าเลย แต่ว่าป่องละพันมึงซื้อให้กูเด้อ
นี่
จ่ายกูเลย
ข้างแน่ได้สูเห็นแล้วนั่นน่ะมันออกแล้วของกูหรือไม่เป็นละ บ่นะสูสองพี่น้องนะ
เออ
แล้วมันเป็นของไผเป็นของไผ
ตกลงกันดีๆเด้อ ต้องเงี้ยน้อง
มึงกระจายให้กูเลย
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เออ 8,000
8,000 กูจับ
ระหว่างถ่าตำกับถ่าข้าวเปียกครับ ไปกับน้องซื้อเลขก่อน
คำพางเอา คำพางและคำนาง เอาสมมุติมันถึกแล้วก็เขียนชื่อกูให้มึงเอา มึงก็เว้นเลย
แนวว่าแล้วเขาไปเว้าอยู่ชายกับเขาเห็นชื่ออยู่นาง
บ่ เขียนชื่อคำพางนะ
เออ คำนางคำนางบ่ได้
เอาได้คำพางคนเดียวก็ได้นะ
เออ คำพางคนเดียวก็ได้ มันถึกกะน้ำเดียวละ
ยันแล้วบ่ถึก
เออ ลุงนี่เราก็มั่นใจเลย เอ้า มึงแค่กูจับ
มาละ มาละลบกับ 8,000
ตอนนี้เราก็ได้ตำแล้ว แต่ว่าเอื้อยจ่อยเราจ่ายให้
สาวจอยเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์นะครับ
แม่น อันนั้นเป็นอัน ผู้น่ะ พ่อคนหาแก๊งผู้ที่สอง
หัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งผู้ที่หนึ่งผู้ใด
แม่น เราจ่ายให้
ผู้ที่หนึ่งไปหัวหน้าแก๊ง
ผู้ที่หนึ่งไอ้จอย แต่ว่ามีสองจอยได้อยู่บ้าน
เออ จอยหนึ่ง จอยสอง ยังบ่าวเวียดไปใช้บัดเนี่ย
ซื้อเลข
แม่น ซื้อเลข เอา
หลายคนนะเขาสนใจอยากซื้อเลย
ไปครับพี่น้อง เราก็ได้ตำแล้วจะไปกิน
ตั้งวางให้บ่ล่ะ กินอีหยัง
ยังเกีย เอาหมากม่วงมันได้เบิดอยู่ติ
บ่ เอากระบิ่ง
เด้อไปกิน มากินข้าวครับพี่น้องบัดนี้ มาเลยครับ ตำบัดนี้ สาวจอยเลี้ยงนะครับ ลูกพี่คำผางเลี้ยงว่าซั่น ทีแรกว่าคำนางสิเลี้ยง สาวจอยเอา กินข้าวครับมาเลย
เดี๋ยวต้องแพ้แล้ว แพ้จะปากน้องเนี่ย
ฮะ ยุ่งยากว่ะ
โอ้ย นุ่งแล้วมันหัก มันคือวัยรุ่น
ใช่แบบนั้นแล้วแหละ
กินว่าเนี่ย
ผมมักใส่แพรวา แพรวา
ไข่ยังไงนี่ลูก
โอ้
มักแพรไหมเลยครับ
ให้เอ้ยได้นะ
ลูกยังรถ
เปียกนี่